สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้นะคะ หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ สามร้อยหกสิบสอง ของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มีพระเครื่องมาหลากหลายรายการเลยนะคะ ก็ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ วันนี้น้องจัดโปรให้พิเศษนะคะ ที่องค์ละ สามร้อย บาททุกรายการ ปิดสองรายการก็ หกร้อย บาทนะคะ แต่ถ้าพี่ๆนะคะ ปิดที่ สี่ รายการนะคะ น้องคิดพิเศษที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ส่งให้ฟรีทุกรายการนะคะ พี่ สามร้อย ปิดคู่ หกร้อย นะคะ ราคาปกตินะคะ แต่อันนี้คือน้องลดให้ตั้งแต่องค์แรกเลยนะคะ ก็ลองรับดูรับชมนะคะ ถูกใจองค์ไหนเล็งองค์ไหนไว้นะคะ วันนี้นะราคาดีราคาพิเศษเลยนะคะ ก็ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ ขอเริ่มที่องค์นี้เลยนะคะ เป็นพระสององค์นะคะ หลวงพ่อสุขนะคะ หลวงปู่สุขนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยๆส่งให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ เรียมมาเป็นชุดเลยนะพี่ เรียมมาเป็นชุดแบบนี้เลยนะคะ สามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ทุกรายการเลยนะคะ ถ้าปิดสี่รายการเนี่ยคือมีราคาลดให้แน่นอนนะคะ เพราะว่าอันนี้เราขายกันแบบราคาลดๆเลยนะคะพี่นะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นหลวงพ่อคงนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ รายการที่สองนะคะ ชอบใจถูกใจองค์ไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลย องค์นี้นะคะ หลวงพ่อคงปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ ด้านหลังเป็นรูปเสือกับเป็นรูปพระวาดแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อ หลวงพ่อสุดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ รายการที่สามนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นเขียนปีพศสองห้าสองหนึ่งนะคะ เป็นรูปตัวยันอักขระแบบนี้นะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ ปีสองห้าสองหนึ่งเหมือนกันเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหนุมานนะคะ ด้านหลังเป็นหนุมานนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ เหรียญหลวงพ่อไข่ไหมคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ห้า ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบแบบนี้นะคะ นี่องค์นี้รายการที่ห้านะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ปริสุทโธนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ รุ่นสร้างบารมีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ รุ่นสร้างบารมีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ หลวงพ่อคูณ รายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อรวยรายการที่เจ็ดนะคะ จังหวัดอยุธยา รุ่นชนะจนนะคะ ปีสองห้าห้าหกนะคะ รุ่นชนะจนปีสองห้าห้าหกนะคะ องค์นี้รายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะ องค์นี้รายการที่แปดนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนปีเป็นเป็นเหรียญครบร้อยปีนะคะ เป็นเหรียญครบร้อยปีนะคะ น่าจะปีสองห้าหนึ่งสี่นะคะ เหรียญนี้นะ เป็นรายการที่แปดนะคะ ดูไม่ทันยังไงนะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องเข้ามาได้นะคะ แอดไลน์มาได้เลย ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จนะคะ หลวงพ่อ หลวงปู่ทิมนะคะ พระสมเด็จหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้รายการที่เก้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่สิบนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ชอบใจองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญชุดเหมือนกันนะคะ เป็นเหรียญพระชุดนะคะ ด้านล่างเป็นพระปิดตานะคะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ ด้านบน ด้านล่างเป็นพระปิดตานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ เป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ องค์นี้รายการที่สิบสองนะคะ ปีสองห้าสี่สามนะคะ ปีสองห้าสี่สามนะคะ หลวงพ่อโสธรนะคะ องค์นี้รายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรายการที่สิบสามนะคะ น้องค่อยๆส่องให้ดูเนื้อผิวกันเลยนะคะ ด้านหลังเป็นตัวหนังสือนะคะ เขียนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้แบบนี้เลยนะคะ เขียนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์นะคะ วัดเขาใหญ่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวมีรอยห่วงเชื่อมนะคะ เหรียญเจ้าสัวมีรอยห่วงเชื่อมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบห้า ด้านหลังมีรอยจานนะคะ ด้านหลังองค์นี้มีรอยจานนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ เหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ เมตตามหานิยมวัดบ้านไร่ปีสองห้าสามหกนะคะ องค์นี้รายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ มีรอยปิดทองนะคะ เป็นพระปิดตามีรอยปิดทองนะคะ เนื้อเป็นเนื้อคราบดำชุบรักแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เจริญพรบนนะคะ องค์นี้จะมีรอยตอกนะคะ มีตอกเก้ารอบมานะคะ มีตอกเก้ารอบมานะคะ องค์นี้นะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ เจริญพรบนนะคะ องค์นี้นะคะ เมตตามหานิยมปีสองห้าหกสามนะคะ เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมรายการที่สิบเก้านะคะ ใส่กรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ รุ่นอรหันต์นะคะ จังหวัดระยอง องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเป็นหลวงพ่อเปิ่นนะคะ เป็นหลวงพ่อเปิ่นนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ หลวงพ่อเปิ่นรายการที่ยี่สิบนะคะ เขียนว่าวัดบางพระจังหวัดนครปฐมนะคะ เขียนว่าวัดบางพระจังหวัดนครปฐมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญเสมาหลวงพ่อไปองค์นี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึกนะคะ สองสี่เจ็ดแปดนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นพระรูปหล่อนะคะ เป็นพระรูปหล่อนะคะ อันนี้รูปหล่อหลวงพ่ออะไรน้องก็ไม่มั่นใจนะคะ เนี่ยส่องให้ดูกันเลยนะคะพี่ ส่องให้ดูกันเลยนะคะ เป็นพระรูปหล่อโบราณแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ ต่อโค้ดกกนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ ต่อโค้ดกกหน้าคมชัดแบบนี้เลยนะคะ รวยหมื่นล้านนะคะ สมปรารถนาปีสองห้าหกสี่นะคะ ดูความคมนะพี่ ดูความคม ดูความสวยได้เลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ สมปรารถนารวยหมื่นล้านนะคะ รายการที่ เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญพระมเหสวนนะคะ เป็นเหรียญพระมเหสวนนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ พระมเหสวนนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อผิวสวยๆเลยนะคะ เนื้อผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูเนื้อผิวกันเลยนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูเนื้อผิวกันเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นรอยขรุขระแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นรอยขรุขระแบบนี้นะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ มีรอยโรยมวลสารนะคะ มีรอยโรยมวลสารแบบนี้เลยนะคะ เต็มองค์เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นรอยผิวแตกลายงาด้วยนะคะ ด้านหลังเป็นผิวแตกลายงานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ด้านหลังมีรอยขีดสองขีดแบบนี้นะคะ ด้านหลังมีรอยขีดสองขีดแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นองค์นี้เลยนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เกศทะลุซุ้มเลยนะคะ ด้านหลังมีสองขีดเหมือนกันนะคะ ด้านหลังองค์นี้มีรอยสองขีดเหมือนกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ ส่องพระสมเด็จให้ดูให้ชมกันก่อนเลยนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบนะคะ เนื้อผิวสวยๆเลยนะคะ เป็นพระสมเด็จเกศทะลุซุ้มนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นรอยขรุขระนะคะ ด้านหลังองค์นี้เป็นรอยขรุขระแบบนี้นะคะพี่ องค์นี้รายการที่สามสิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นพญาครุฑนะคะ เป็นพญาครุฑนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ของหลวงพ่อเสงนะคะ พญาครุฑหลวงพ่อเสงวัดบางนานะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ องค์นี้จะมีรอยจานด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้จะมีรอยจานด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นรูปหล่อพร้อมแหวนนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ เป็นรูปหล่อพร้อมแหวนนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อผิว คุเอ้ยเขาเรียกว่าไงนะ ชุบรักปิดทองมานะคะ ชุบ ปิด ทองมานะคะ ชุบรักปิดทองมาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นหลวงปู่ศิลานะคะ เป็นหลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบห้านะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนสมปรารถนารวยหมื่นล้านนะคะ สมปรารถนารวยหมื่นล้านนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ ฝังตะกรุดสองดอกนะคะ ฝังตะกรุดสองดอกนะคะ หลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ด รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นพระ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะคะ เป็นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหนุมานแปดกรนะคะ หลวงปู่หมุนนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ อีกด้านหนึ่งจะเป็นรูปพระแบบนี้นะคะ ต่อโค้ดสอง สองโค้ดนะคะ ต่อสองโค้ดนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบแปด ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อปากน้ำนะคะ เป็นหลวงพ่อปากน้ำนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ วัดท้ายน้ำนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ มีพระพิฆเนศนะคะ ด้านหลังมีพระพิฆเนศนะคะ สององค์นะคะ เป็นพระคุณแผนหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่ สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ เป็นพระกิ่งรายการที่สี่สิบสองนะคะ องค์นี้พระกิ่งรายการที่สี่สิบสองนะคะ ค่อยหมุนให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ค่อยๆหมุนให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสาม รายการที่สี่สิบสามนะคะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยรายการที่สี่สิบสามนะคะ มีเทียนน้ำมนต์นะคะ ใส่ขันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นตัวยันอักขระด้านหลังนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นสิงห์นะคะ เป็นสิงห์นะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ มีจีวรพันอยู่ที่หางด้วยนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบสี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดรูปหล่อแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ ทรงเตารีดนะคะ ขอบข้างมีรอยตะไบ ขอบข้างมีรอยตะไบนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ สี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบหกนะคะ หลวงปู่ทวดนั่งอยู่บนดอกบัวนะคะ หลวงปู่ทวดนั่งอยู่บนดอกบัวแบบนี้นะคะ พิมพ์นี้ไม่มีถือลูกแก้วนะคะ พิมพ์นี้ไม่มีถือลูกแก้วนะคะ องค์นี้นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ จมูกคมๆโด่งๆแบบนี้เลย องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เป็น เป็นพระอะไรไม่รู้อะ เนี่ย องค์นี้นะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบแปดนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตาราม ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะคะ เป็นได้มาเป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะ เขียนหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ รุ่นอายุยืนนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นอายุยืนนะคะ มีคราบเขียวคราบอะไรนะคะ น่าจะผ่านการใช้งานมานะคะ รุ่นพิเศษนะคะปีสองห้าห้าสามนะคะ รุ่นพิเศษปีสองห้าห้าสามนะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ รุ่นอายุยืนนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบเก้านะคะ หลวงพ่อคูณรายการที่สี่สิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ห้าสิบนะคะ รายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นรายการสุดท้ายนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินทรงใบโพนะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินทรงใบโพนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ห้าสิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้าสิบนะคะ ก็ยังไงนะคะ ห้าสิบ รายการนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ ฝากกด ฝาก ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถปิดได้เลยนะคะ แล้วก็โทรมาติดต่อขอรู้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ